สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายอนุเทพ ทาใจ เรียนจบปริญญาตรีคณะบริหารสาขาการบัญชีนะครับ ถ้าถามว่ามหาลัย Ramkhamhaeng มอบอะไรให้กับตัวผมบ้าง คำตอบคงจะมีเยอะมากเลยครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างมาสัก สองถึงสาม หัวข้อนะครับ หนึ่งเลยครับ มหาลัย Ramkhamhaeng เป็นมหาลัยที่มอบโอกาสที่มาพร้อมกับต้นทุนที่ถูกมากๆครับ คือว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับที่อยากจะเข้ามาศึกษามาเรียนรู้ปริญญาตรีใน กรุงเทพมหานครนะครับ แต่ฐานะทางครอบครัวครับมีฐานะปานกลาง ดังนั้นมหาลัย Ramkhamhaeng ครับจึงเป็นช้อยแรกๆครับณตอนที่ผมเลือกเส้นทางเข้าสู่รั้วมหาลัยครับ เพราะว่ามหาลัย Ramkhamhaeng ครับเป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนที่อยากจะเข้ามาศึกษามาเรียนรู้ และยังมีค่าหน่วยกิตครับในการเรียนที่ถูกมากๆรวมถึงค่าตำราในการเรียนก็ถูกเช่นเดียวกันครับ และยังเปิดโอกาสให้กับน้องมัธยมปลายที่อยากจะเข้ามาศึกษามาเรียนรู้ปริญญาตรีล่วงหน้า ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับในระบบที่เรียกว่า พี ดี จี ครับตัวผมเองครับก็เข้ามาสู่ในระบบนี้เช่นเดียวกันครับ สองเลยคือมหาลัย Ramkhamhaeng มอบ ระบบการจัดการชีวิตและการบริหารเวลาครับ มหาลัย Ramkhamhaeng ครับเป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสให้กับ นักศึกษาสามารถจัดตารางวิชาที่เรียนได้ครับ ทำให้นักศึกษาส่วนใหญ่ครับสามารถบริหารเวลาตามความเหมาะสมของตัวเองได้ซึ่งวิธีนี้ครับเหมาะกับตัวของผมเป็นอย่างมากครับเนื่องจากตอนที่ผมเรียนนะครับผมทำงานควบคู่กันไป ทำให้ผมสามารถจัดสรรปันส่วนเวลาไม่ว่าจะเป็นการเข้าเรียน การทำงานการสอบและรวมถึงกิจกรรมอื่นๆในชีวิตได้ดียิ่งขึ้นครับ และสิ่งสุดท้ายครับที่มหาลัย Ramkhamhaeng มอบให้กับผมก็คือ ทำให้ผมได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่ครับผมได้รับคำปรึกษาจากบุคคลเหล่านี้ครับเยอะมากๆครับไม่ไม่ไม่ใช่แต่เรื่องเรียนอย่างเดียวนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆในชีวิต และยังได้รู้ประสบการณ์ในการทำงานการประกอบวิชาชีพในอนาคตอีกด้วยครับผมและสุดท้ายนี้ครับเนื่องจากที่มหาลัย Ramkhamhaeng ครบรอบห้าทศวรรษ ผมอยากให้มหาลัย Ramkhamhaeng ครับดำรง ค่าหน่วยกิตที่ถูกและยังเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนที่อยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ปริญญาก็สามารถทำได้โดยง่ายครับผม และเนื่องจากที่ผมเป็นศิษย์เก่าอะครับผมอยากจะเชิญชวน น้องๆเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆทุกๆคนนะครับที่อยากจะเข้ามาที่มหาลัยรามอะครับผม คณะบริหารก็เป็นอีกทางเลือกครับที่อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันครับผม และนี่คือสิ่งที่มหาลัย Ramkhamhaeng มอบให้กับผมครับ ขอบคุณมากครับผม